สวัสดีครับ จำได้ไหมครับ พัดกำแพงเพชรนะฮะก็บางท่านก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างนะครับ ใครที่นับถือพ่อแก่ พระพิฆเนศเนี่ย ถ้าเรานับถือท่านจริงๆเนี่ย มันตกแต่ตกมันจะตกเพราะว่าตกส่วนหนึ่งคือตกจากที่ตัวเราทำตัวเราเองมากกว่า คือตัวเราประมาทในการใช้เงิน ไอ้ช่วงที่เรามี มีเงินมีอะไรจริงๆเนี่ยบางทีเราก็ไม่ค่อยนึกถึงพ่อแก่ เราก็จะเอาเงินไปเที่ยวเตร่อะไรของเราอย่างเงี้ยแต่พอเราตกอับจริงๆเนี่ย ยกมือไหว้ขอพ่อแก่แหละ แล้วเจอปาฏิหาริย์พ่อปู่ก็คือว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ ห้องข้างๆเนี่ยเขาโดนงัดกันประมาณเกือบสิบห้องได้รวมทั้งห้องผมด้วยก็โดนงัด เจ้าของแฟลตเขาก็โทรตามมาพัดรีบกลับมาบ้านด่วนเลยว่าแฟลตเนี่ยโดนงัดผมก็รีบเข้ามาเลยตายแล้วผมกลัวของหายนะเราก็มีของนู่นนี่นั่นไว้ในห้องเยอะแยะมากมาย คิดว่าโอ้โดนงัดโดนขโมยของแล้ว ปรากฏว่าไอ้ห้องอื่นเนี่ย โดนขโมยยกเขาโดนนู่นนี่นั่นโดนหมดเลย นะแต่ห้องผมก็โดนงัดเหมือนกันประตูไอ้ไอ้กุญแจมันพับเนี่ย ลื้อออกมาเลย ผมก็เปิดประตูเข้าไปเปิดประตูเข้าไปพร้อมกับเจ้าของห้อง เจ้าของห้องเขาก็บอกว่าอ่ะถ้ามีอะไรก็เขาก็จะมาเช็คว่ามีอะไรหายบ้างผมก็ลุ้นแกเปิดประตูเข้าไปแอบ มองไป ทุกอย่างอยู่ครบ ไม่หาย นาฬิกานาฬิกา อะไรที่ผมวางไว้ทุกอย่างมีเครื่องเล่น อ่า อ่าเมื่อก่อนเป็นอ่าเครื่องเล่นซีดีดีวีดีอะไรเนี่ย มันมีจิปาถะแหวนสร้อยสร้อยอะไรทุกอย่างมีภูมิภาคอะไรทุกอย่าง ทุกอย่างอยู่ครบ ไม่มีอะไรหาย ผมก็แปลก เออ ห้องมันโดนงัดแล้วนะแต่ทำไมของมันอยู่ครบ ไม่มีการรื้อค้นไม่มีสักอย่างเลยนะ ที่นอนหมอน ผ้าห่มอยู่ครบ แปลก แต่มีเศียรพ่อปู่เศียรขนาดใหญ่ตั้งอยู่หัวนอน ผมว่าเป็นปาฏิหาริย์พ่อปู่ไม่รู้พ่อปู่แสดงอะไรปาฏิหาริย์ให้กับ ขโมยมัน อะไรยังไงก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ห้องทุกห้องอ่ะที่โดนงัดอ่ะ ของหายหมด ห้องผมอยู่ครบครบทุกอย่างจนเจ้าของแฟลตก็แปลกใจเออห้องโดนงัดแต่ทำไมของอยู่ครบ อ่าผมคิดในใจนะปาฏิหาริย์พ่อปู่ และอีกครั้งนึงก็คือผมอยู่ชั้นสาม ไอ้ห้องที่อยู่ตรงข้ามผมในชั้นสองเนี่ย ดึกๆเนี่ยเขาได้ยินเสียงคนเดินบนห้องผม เป็นไม้เท้าคนแก่เดินถือไม้เท้าต๊อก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 เดิน จนเจ้าของห้อง ที่อยู่ชั้นสองเนี่ยที่อยู่ห้องห้องตรงข้ามกับผมเนี่ยเขาก็เดินขึ้นมาเพื่อจะบอกผมว่ามันดึกแล้วรบกวนเบาๆหน่อยเขาจะนอนปรากฏว่าเขาขึ้นมาปุ๊บก็ผมไปเล่นงานตลกผมยังไม่กลับอีกแล้วตีสองตีสามห้องก็ล็อกอยู่ เขาก็ตกใจเอ้าห้องล็อก ไม่มีคนอยู่แต่ทำไมเขาได้ยินเสียงคนเดิน เนี่ยเขาก็ต้องย้ายห้องหนีไปเขากลัวเขาบอกเป็นผี เป็นผีเขากลัวเพราะว่าเจ้าของแฟลตเขามาถามว่าห้องเธอมีอะไรทำไม เธอไม่อยู่ห้องล็อกแต่มีคนเดิน แต่ผมก็นอนอยู่ในห้อง ก็ปกติไม่มีอะไรไม่มีอะไรมารบกวนหลับฝันดีไม่มีผีไม่มีอะไรเลย ผมก็คิดว่าคงเป็นพ่อปู่แหละแกคงมา ปกปักรักษาเราฮะท่านเป็นเทพอะครับแล้วผมเนี่ยกับพ่อปู่เนี่ยก็ผมบูชามาตลอดบูชามาตลอดในช่วงที่ตั้งแต่เป็นศิลปินมีพ่อปู่ฤาษีเนี่ยผมจะบูชาตลอดทั้งเป็นเป็นเหรียญแล้วก็เป็นเศียรนะฮะก็เป็นองค์ด้วยเป็นทั้งทั้งทั้งตัวท่านเลย ผมก็จะบูชามาตลอดเลยเนี่ยมาในยุคนี้ผมมาได้เหรียญนี้เลย พ่อปู่นารอดนะฮะด้านหน้าเนี่ยฮะเป็นเศียรของท่านด้านหลัง นะครับ ด้านหลังผมนี้นะฮะนี่เลยเป็นอ่าสาริกา นะครับสาริกาลิ้นทองนะครับนี่เป็นนกสาริกาสองตัว ผมเพิ่งได้มา ไม่นานนี้เองนะครับในช่วงประมาณไม่ถึงปีนะครับผมจะบอกว่าที่ผมทำธุรกิจอยู่แล้วกับแฟรนไชส์กาแฟสดไร่ชลดา คือธุรกิจของผมเนี่ยมันไปได้ดีไปได้ดีอยู่แล้วนะฮะและลูกค้าผมก็อยู่ในระดับหนึ่งลูกค้าแฟรนไชส์ผมอยู่ในระดับหนึ่งแต่พอได้เหรียญพ่อปู่นารอดเหรียญนี้มา ทำให้ชีวิตของผมเนี่ยดีขึ้นอีกจากดีอยู่แล้วนะดีขึ้นอีก ไม่รู้ว่าด้วยความบังเอิญหรือว่าเป็นอ่าอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของพ่อปู่นะฮะแต่ผมรู้สึกได้ว่าตั้งแต่ได้เหรียญมาเนี่ย ลูกค้าแฟรนไชส์ของผมเนี่ย มากันอีกเยอะเลย ไม่รู้มาจากไหนนักหนานะฮะมาทั่วประเทศจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ เดินทางมาหาผมที่ออฟฟิศกาแฟเนี่ยมาซื้อแฟรนไชส์นะฮะ มาซื้อแฟรนไชส์มากันเยอะมากเยอะเพิ่มขึ้นเหมือนเหมือนกราฟนะฮะเยอะขึ้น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 ผมก็แปลกใจเออตั้งแต่ผมได้เหรียญพ่อปู่เหรียญนี้มา ทำไมธุรกิจของผมมันดีขึ้นอีกอ่ะ ผมก็ถามลูกค้านะว่า ทำไมถึงเลือกที่จะมาซื้อแฟรนไชส์กาแฟสดไร่ช่อลดาลูกค้าเขาบางบางคนเขาตอบผมผมขนลุกเลยนะ เขาตอบว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เขาก็ไปเลือกหลายแบรนด์ เขาก็ไปเลือกแบรนด์นู้นแบรนด์นี้ แต่ก็ไม่รู้ว่ามัน มีอะไรเหมือนแบบ ดึงให้เข้ามาที่นี่อ่ะดึงให้ลูกค้ามาที่นี่อ่ะ เออเขาก็แปลกใจว่าทำไมต้องต้องมาไร่ช่อลดา ผมขนลุกเลยผมเออ น่าจะเป็นสิ่งที่ผม ขอ คือเรามีเหรียญพ่อปู่เนี่ยเราก็ต้องขอ ขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้การงานราบรื่น ขอให้มีลูกค้านิยม อ่าแฟรนไชส์นิยมในอ่าชื่อเสียงของเรา คือเราขอท่าน ท่านก็ให้พ่อปู่ก็ให้ไง มีงานโทรเข้ามาเยอะ เยอะหลายงานนะ งานร้องเพลง งานพิธีกร งานแสดง จากช่วงนี้พอผมมาทำธุรกิจเนี่ย งานแสดงผมก็จะจะเริ่มน้อยลง เพราะว่าจะมาโฟกัสทางงานธุรกิจมากกว่า แต่พอได้เหรียญพ่อปู่นี้มาปุ๊บเนี่ย มีงานแสดงเข้ามา งานละครโทรเข้ามา เยอะ นะฮะพัดว่างไหมเนี่ยเออจะให้เล่นนู่นเล่นเป็นตัวนี้เออเนี่ยพัดเอ้ยมาถ่ายรายการนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ มีงานเข้ามาเยอะแต่ว่าผมก็ปปฏิเสธไปหลายงานเพราะว่าเนื่องจากว่าเรามาอยู่กับธุรกิจตรงนี้แล้วนะฮะ